สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนหรือว่าสิเป็น เอฟ ซี ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจันทร์ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่องลุงจันทร์อีกคือเก่าคือเดิมเติมพลังทุกครั้งที่ลุงจันทร์มาถ่ายคลิปเนาะ โดยมื้อนี้ลุงจันทร์ก็ได้มาทางบ้านของน้องแดงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ก็ยืนอยู่ ข้างหน้าทางแม่น้องแดงน้อยเนาะทางเพิ่นก็ขนพื้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอไปเก็บกวาดไปที่ ให้เรียบร้อยสมอสั้นซะเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยสบายดีเด้อน้องแดง โดยสบายดีน้องแดงน้อยโดยคนฟื้นบ่ล่ะ โอ้ อ่าเอาไว้นี่ก็ บ่สะอาดเนาะ โอ้คนไปไว้ข้างดังมาสั้นซะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเดินบ้านเนาะ สบายดีเด้อน้องตูม โดยอันนี้ก็เป็นน้องตูมพ่อแม่พี่น้องเลย เนาะ กระทางของน้องแดงหรือว่าทั้ง พ่อทั้งแม่เพิ่นเนาะก็ซอยกันทำมาทำความสะอาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเดินบ้านเดินซองนี่ต้องให้ เลี่ยมเบิดเลยเนาะ โดยสบายดีเด้อพ่อสบายดีโดยสบายดีคนฟื้นเนาะพ่อเนาะ อนามัยเนาะ โดย ทาง พ่อทางแม่ของน้องแดงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้คนฟื้นพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าฟืนในกองนี้เนาะก็สิบ่ให้อยู่หน้าบ้านเนาะสิให้อยู่ทางหลังบ้านพ่อแม่พี่น้องเลยทางฟืนเพิ่นเนาะ
ป้าสมนบ้านเนาะเขามามาไก่
อ่าสบายดีเด้อคุณแม่โดย
สบายดีอาย
โดยสบายดีคือกันเนาะคนฟืนเนาะ
โดย
โอ้อันนี้เอาไว้นี่หกบ่
โดย
โดยก็เอาไว้เอาไปคนไว้ทางดังเนาะ
คนละบ้าน
โอ้เมนเมนเมนถูกต้อง
มาละมาละเข้าหก
เพราะว่า โอ้เพราะว่าแขกคนมามันก็สิบ่ค่อย สะอาดเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ตอนนี้ก็ทางแม่ของน้องแดงทั้งครอบครัวพ่อแม่พี่น้องก็ได้ขนฟืนไปเอาไว้ข้างดังเนาะ เพราะว่าฟืน สำหรับฟืนก็เอาไว้ หลังบ้านเนาะเพราะว่าหน้าบ้านนี่ก็มีแต่อัน ที่อันสวยๆงามๆเนาะมาไว้เนาะหรือว่าสิเป็นต้นไม้บ่
โดย
หรือว่าสิเป็นอันที่ อีหยังสักอย่างแหละพ่อแม่พี่น้องเลย ทางแม่ของน้องแดงเพิ่นก็ได้จูม กันไปพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็น ที่ครอบครัวที่อบอุ่นดีเนาะ ก็ตอนนี้ก็ยังบ่เห็นน้องบิวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็
ขึ้นไปอันน่ะขึ้นเฮือน
โอ้เพิ่นเมื่อเฮือน โดย ตอนนี้ก็ทางน้องแดงเพิ่นก็ได้ ขนฟืนพ่อแม่พี่น้องเลยก็ทางพ่อทางแม่ แล้วก็ทางน้องตูมเนาะ คนฟืนคนให้เกลี้ยงเนาะเพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยซองนี่ก็จะเป็น อ่าที่ ผู้คนมาจอดรถหรือว่าอีหยังสักอย่างนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็บ่ให้เอาไว้นี่เนาะ กระทางของน้องแดงเพิ่นก็ เก็บกวาดเองเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นหน้าบ้านนี่ก็จะเป็นของโซ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มี ไอ้โซ่หลายๆอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันไปไปก่อน ไปไปไป อืมเอาพอดีจะไปได้แล้ว
ลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมเนาะทางน้องมะตูมเนาะทางพ่อกับแม่น้องแดงเนาะน้องแดงนำ ขนฟืนไปไว้ข้างดังพ่อแม่พี่น้องเลย แต่ตอนนี้เนาะก็เดินบ้านเดินซองมันก็เริ่มเกลี้ยงเริ่ม สิบ่มีถุงพลาสติกหรือว่าขยะอะไรต่างๆแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าเก็บกวาดไปแล้วเนาะ ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำเข้ามาเนาะว่าให้เก็บกวาดเพราะว่าให้ ไอ้สะอาดพ่อแม่พี่น้องเลย เพราะว่าน้องแดงก็เป็นคนขยันอีกคนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่มีแต่น้องแดงเนาะก็ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่น
คนไม่ดอกไม้
พี่น้องเพิ่นก็ขนฟืนพ่อแม่พี่น้องเลย
แล้วจะตรงนี้จะไปถึง
เป็นกล้องไปเนาะสิมาสอนมาลำให้เบิ่งเพิ่นว่า เออเนาะ สบายดีเด้อบ่ทุกคนเนาะ
สบายด
สีบายดีโดยสบายดี
เออ
สบายดีเด้อทางนั้นเนาะ
โดยสบายดี
โดยสบายดี
โดยสาวเวลเนาะ
โดยแม่นแล้วเนาะ
โดยโดยโดย
ทางนั้นได้สะชื่อจังไดเนาะ
เอ่อลุงจันทร์ฮะ
ลุงจันทร์เนาะสบายดีโดย
โดยสบายดี โดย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  นั่นก็สาวเวลให้พี่น้อง
เพิ่นก็ หากันมาฮอดนี่เนาะ
แม่นหากนมาฮอดละ
นี่มาฮอดแตะดนแล้วนี่ก็
อืม อืม
พากันขนพื้นพี่น้องเอ้ย
โดย
ให้เรื่องอย่า
ทางน้องมาตูมก็ได้เต็มโจมคือกันพ่อแม่พี่น้องเนาะทางแม่เพิ่นเนาะ ขนฟืนทำความสะอาดไปนำ อ่าดีกล้องตารางนี่ก็เกลี้ยงแล้วเนาะกล้องตารางนี่เนาะ
โดย
ก็เก็บกวาดออกเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องก็
สร้างหากะเฮ็ด
โดย
ตอนนี้
ก็บ่มีงูมีแง้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนั้นก็ลุงจันทร์มาใหม่ๆก็มีงูเนาะ
ป๊าดมีงูอีกบ่
มีแหละกล้องตารางน่ะมีงูเพราะว่ามันหกอุ๊ยอะน่ะ
อุ้ยอุ้ย
<laughs> พอเว้าถึงก็ มีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงูเนาะทางบ้านของน้องเลง
ก็บ่ทันสุดความพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าแต่ก่อนมีงูอะมาวันนี้ก็มีอันนี้ บ่เห็นซ้ำเนาะเพิ่นอยู่ใน
เออ
อยู่ใน
เอ่อตอนนี้ก็งูก็ได้เข้าไปนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
ก็กองไม้เนาะ
อ๋อระวังงูเด้อล่ะ
มีงูไว้เท่า
มีงูมีงูหันเห็นงูอยู่หันนะฮะ
งูอยู่เข้านี่นะยังบ่ว่ายังบ่ทันได้ขาดคำเนาะงูนี่
เพราะว่าอ่ายามหน้าฝนเนาะ
แม่น
ยามหน้าฝนก็มีงูมีเงี้ยวมีขี้เข็บมีงอดพี่น้องเอ้ย
งูเพราะว่างูกระปบพ่อแม่
ระมัดระวังกัน
เข้าไปได้ไหมไอ้
โดยสบายดีบ่ครับสบายดี
งูน่ะ
กันเด้อเนาะอ่าสบายดีเด้อบ่จันเด้อ
โดยสบายดีบ่คำใส่ผู้ทองเนาะ โดย
ว่าว่าท่านซื้อพ่วงกับมีงูเพิ่นมาเลยพี่น้อง
แม่น
งูยังนะ
แม่น จักงูหยังเนาะ
น่าสิเป็นงูดังเฮว่ะ
ระวังเด้อเจ้า
ระวังเด้อล่ะ
เกิบกระบใช่เนาะ
พ่อก็ยังบ่ทันได้ขาดคำพ่อแม่พี่น้องเว้ากับสาวเวลอยู่ <laughs> ว่ามีงู
เพิ่นเนาะว่าเพิ่นว่าน่ะกล้องตารางเพิ่นมีงูว่าแต่ก่อนมาว่า
<laughs> เอิ้น
โอ้
พอดีเพิ่นย่างมานี่งูเลื้อยเลยเนาะพี่น้อง
มา <laughs> แต่ก็สิเป็นงูบ่มีพิษดอกพ่อแม่พี่น้องงูดังเฮเนาะ
ตัวใหญ่บ่ ระวังเด้อระวังเด้อ
ก็ตัวใหญ่อยู่แล้วน่ะ
ระวังเด้อล่ะเด้อ
จะฮู้ว่าเป็นงูหยังบ่จัน
น่าสิเป็นงูดังเฮว่าเบิ่ง
งูดังเฮ
โดย
ระวังเด้อล่ะงูครบได้ ถ้าเป็นงูเห่าเนี่ยโอ้ยบ่กล้าคนใกล้
แม่น
มันพ่นพิษใส่เด้อพ่อ
<laughs>
ร้ายแรงพี่น้อง
งูดังเฮพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งูดังเฮก็สำหรับ ถือว่าเป็นงูนี่ก็ย้านคือกันเนาะ
เป็นหน้าบ้านเป็นบ่
ย่านแล้ว
อืม อันนี้ก็สิเตียนบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องกันหน้าบ้านเพิ่นเนาะ ก็มีแต่เอาเครื่องประดับหรือว่า ต้นไม้อะไรสักอย่างต่างๆเนาะที่จะมาปลูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าให้สวยงามเนาะ
ต้นหูก็คือบ่เห็นยอดแท้นี่บ่
ทางน้องเด็กน้อยเพิ่นก็เลย ขนฟืนกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดเนาะก็ย้าย ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพราะว่าบ้านซองของเพิ่นก็สิได้สะอาดสะอ้านเนาะ
สะดวกสบายขึ้นเนาะ
โดย
ทางฝนตกฟ้าลงก็
ก็ทางบ้านของน้องแดงเนาะก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยไว้แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ตอนนี้ เฮือนซานของเพิ่นแล้วแล้วก็ ทำความสะอาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซอยกันทำเนาะ โดยตอนนี้ก็เฮือนซานของเพิ่นก็หลังบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังบักใหญ่เนาะ เฮือนซานของเพิ่นก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางพ่อเพิ่นก็จูดขยะเนาะลานทางพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ทางของพ่อเพิ่นก็ได้จูดขยะขยบเนาะทางพุ่นเนาะ ลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมเนาะเฮือนซานของเพิ่นเนาะเฮือนของน้องแดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าถ้าเวลาฝนตกพาลงก็คงสิปลอดภัยเนาะแม่น้องแดงหรือว่าทางครอบครัวของน้องแดงเนาะ ปลอดภัยเลยเพราะว่าฝนก็บ่รั่วบ่สาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลังคาก็ดีฝ้าก็ดีเด้เนาะ ทางแม่เพิ่นก็
ระวังเด้อ
ได้ขนฟืนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คือบ่เห็นแล้วไปทางใดเลยบัดนี้
น่าสิอยู่ไม้ใต้ไม้ฟากนั่นแหละ
ใหญ่เลยเนาะ
แม่น
กลัวเพิ่นก็บ่ได้ตัวใหญ่อยู่แถวกลุ่มอะไรระวังได้ เกือบคือบ่ใช่ล่ะอันนั้นระวังเหยียบน้ำเด้อ
ทางน้องมาตูมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้
เดี๋ยวว่าอันนี้
เอ่อโอ้ยพี่น่ะงูพี่น่ะ
มาแม่มาแม่งูงูงู
พี่น้องเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปอีกแล้วงูเนาะไป
น้องพี่น้อง อย่าบังแท้
โอ้มันสิมาหาข่อยนี่
น่ะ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 ระวังมันมาหาได้ ป๊าดเก่งอะไรกำจัดงูก็ได้อะ
งูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ย อ๋อเข้าเข้าหูบ่
เขางูบ่
เฮ็ด
เออย่าเพิ่นดอกน่ะเพิ่นนอนอยู่หั่นน่ะ
อืมบ่ต้องเฮ็ดหยังเนาะ
อืม
อะไรก็อะไรก็
เลิกแต่บ่
นี่น่ะเห็นอยู่งูน่ะ
อ๋อตัวพี่น้องเอ้ยน่ะงูยังอันนี้
อืม งูหยังน้องู
น่ะพี่น้อง
เรื่องงูค่ะ
งู
อืองูลาย
งู
งูเลย
ครับ
งูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะใน ในหลุมนี่เนาะ
ตัวใหญ่ตึบเลย
แม่น
โอ้ยเนาะเป็นยังพี่น้องเลย
ตอนนี้ทาง
มันลงไปแล้วเนาะบ่ต้อง
เพิ่น
แม่น
เฮ็ดมันเด้อ
เก็บกวาดแล้วก็มีงูพ่อแม่
ต้องเฮ็ดหยังกะย่าเนาะ
ต้องเฮ็ดมัน
พี่น้อง
อ่าน้องตุ้มโอ้ยงูงู งูกระเห
งูแต่เฮบ่ซั่น
เมฮู้ว่างูกระเหเนาะ งูงูตะเหบ่เนาะ แม่นว่างูตะเห
เบิ่ง
เรื่องคือบ่ใช่เนาะน้องตุ้ม
ทาง
ใช่แล้วจะดูปูอ่ะ
เออ
ลองอย่าได้กับปู
ปูเด้อ
น้องแดงนี่พ่อแม่พี่น้องได้เก็บกวาดเนาะได้
ได้มีเหยียบน้ำมาละติ้วพร้อมนะฮะ
เก็บไม้ซูซี่ยาวๆนะก็เพิ่นก็จะไปเฮ็ดหัวบักม่วงเนาะ
นี่เนาะแถวนี้ยังบ่ทันเห็นทั่วเลยแถวนี้เนาะ
แม่น แม่น
ไม่เห็นแต่โต
ยังสองสามต้นอยู่น่ะ
บ่แม่นอ่ะ มีแนวมากัดบ่นี่วะ ทางต้นม่วงเพิ่นก็มาต้นมะฮุ่งเพิ่นนี่
อ่าตอนนี้ทางครอบครัวของน้องแดงเนาะเพิ่นก็ได้ ขนฟืนนะก็จะเป็นคนไอ้พวกเศษไม้อะไรต่างๆเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มาไว้ทางด้านหลังเนาะเพื่อไว้หลังไฟพ่อแม่พี่น้องเลย อันทางนี้ก็เป็นหญ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องแดงเพิ่นก็ได้เก็บกวาดมาทางเอาไว้ข้างหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ถือว่า ได้เก็บกวาดเลี้ยงสะอาดสะอ้านดีเนาะ โดยทางเฮือนซานของน้องแดงเนาะเพิ่นก็ได้เกลี้ยงไกวเนาะเป็น คือหมู่ๆพวกๆเนาะทางน้องมาตูมกับเบก ฟืน โคนบากใหญ่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ กับทางแม่ของน้องแดงเนาะ ก็ถือ อุ้มไม้มาอันนี้ก็จะน่าจะเป็นเฮ็ดหัวพ่อแม่พี่น้องเลย เอามาเฮ็ดหัวเนาะทางน้องแดงเพิ่นก็ ขนฟืนเนาะแต่ละมื้อเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเลยก็หาแต่ลายเฮ็ดเนาะลายสร้างเนาะ อ่าต้นม่วงต้นไม้ต้น อ่าหมักมี่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไล่เฮ็ดหัวแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะก็ยังที่ เอ่อใบกะเพราหรือว่าอิหยังนี่แหละก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย อ่าลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมกันแล้วเนาะ ก็ลุงจันทร์ก็ขออวยชัยให้พรเนาะกับทาง เอฟ ซี โดยทางผู้ใหญ่เนาะก็ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อ ก็ขอให้มีแต่ สนุกสุขะต่อไปเนาะค้าขายให้ ร่ำรวยเนาะ นอนรับให้เจ้าได้เงินพันเด้อยอนพันให้เจ้าได้เงินหมื่นตื่นมื้อเช้าให้เจ้าได้เงินแสนเนาะ เบนมือมาให้เจ้าได้แก้วมณีโชคเนาะโชคให้อย่ามาพาน มารให้อย่ามาเบียดเนาะ คนขี้เกียจจังได้ให้เอาหนีไกลๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อวยพรให้ทาง เอฟ ซี เนาะแล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย
น้องแดงน้องชายเจ้าคนหนึ่งไปทางไหนน้องตู้เอ้ย
กับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อกล่าวคำว่าสบายดี
ครับเดี๋ยววะ